แชมป์สนามบินที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง และอันดับของไทยในระดับโลก อันนี้มีสองข่าวนะครับ อันแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องสนามบิน ส่วนอันที่สองก็คืออันดับของไทยในด้านต่างๆ หลายๆด้านรวมกัน ทั้งการท่องเที่ยว ทั้งเศรษฐกิจหรืออื่นๆ ว่าเราได้อันดับที่เท่าไหร่จากการจัดอันดับนะครับ แต่อันแรกก่อนก็คือเรื่องสนามบินที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ปรากฏว่าตามหัวข้อคือสนามบินของกาตาร์ ไม่น่าเชื่อนะครับ ถ้าเกิดใครที่เคย เอ่อ ไปต่อเครื่องแถบตะวันออกกลาง หรือว่าต่อเครื่องที่กาตาร์เลยเนี่ย ตอนบินลงหรือบินผ่านเนี่ยจะเห็นอยู่ว่าประเทศแถบนั้นเป็นทะเลทรายทั้งสิ้น โดยเฉพาะกาตาร์เนี่ยพื้นที่เล็กนิดเดียวเอง แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คือเป็นสายการบิน อ่ะทั้ง คือ คือตะวันออกกลางก็ไม่ใช่แค่ แค่กาตาร์หรอก ยู เอ อี คือสายการบินเอมิเรตก็ด้วยใช่ไหม ที่ตีคู่กันเลยสายการบินอันดับต้นๆของโลกอะไรอย่างเงี้ย เออ ทำไมเขาจึงทำได้ ทั้งๆที่มีแต่ทะเลทราย ส่วนตามหัวข้ออีกเช่นเดียวกัน สนามบินสุวรรณภูมิของเรา ไม่น่าเชื่อล่วงไปที่อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ไม่ติดเบสด้านใดเลย แต่ถ้าเกิดไปดูอีกอันนึงนะ เราเป็นอันดับสี่ทางด้านของการท่องเที่ยวเลยนะ เดี๋ยวจัดอันดับจากตอนไหนเนี่ยเพิ่งเปิด อาจจะเป็นตอนก่อนโควิดก็ได้ละมั้ง เป็นอดีต แล้วก็อันแรกนี่คือการจัดอันดับของ ของ เอ่อ สำนัก ข่าวอันนึงของอังกฤษ แต่ว่าอีกอันนึงไม่รู้จัดอวยตัวเองหรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน คือสนามบินอันดับ เจ็ดสิบเจ็ด ของโลกเนี่ย <laughs> โลกนี้มันมีกี่ประเทศ อ๋อ อ๋อ โลก เอ่อ ประเทศหนึ่งอาจจะมีหลายสนามบินก็ได้ใช่ไหม แหม เอ่อ ไม่ใช่ว่าโลกมี สองร้อย กว่าประเทศได้อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด นี่ถือว่าแย่มาก ก็คือกาตาร์เนี่ยเขาครองแชมป์สองปีซ้อนเลยนะครับ เอ่อ อ๋อ เขาเตรียมจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกด้วย <laughs> สำหรับสนามบิน ฮามาส อินเตอร์เนชั่นแนล airport ที่กรุงโดฮานะครับ ที่ประเทศกาตาร์เป็นได้รับรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลก จากการจัดอันดับของเว็บไซต์นี้ตามหน้าจอนะครับ ก็คือของปี สองพันยี่สิบสอง เลย อยากรู้ว่าคนที่ใช้บริการสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สเนี่ย เวลา ขึ้นเครื่องบินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขึ้นจากไทยไปต่างประเทศ หรือจากประเทศ ต่างประเทศเข้าไทยเนี่ย เวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ย เจ้าหน้าที่เขายังไง บริการเป็นยังไง หรือความเข้มงวดในการเช็คเอกสารเป็นยังไง เพราะเคยได้ยินว่าค่อนข้างเคี่ยวอยู่ ก็คืองานนี้เขาจัดกันที่ฝรั่งเศสนะครับ ที่ปารีส เอ่อ ก็คือประกาศผล เอ่อ จัดอันดับโดยบริษัทที่ปรึกษาธุรกิจการบินชั้นนำของโลก ก็คือเพิ่ง มอบรางวัลกันไปเมื่อ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา โดยที่อันดับของ สนามบินที่ดีที่สุด หนึ่งในสามของโลก หนึ่งถึงสามของโลก ก็ยังไม่เปลี่ยน ก็คืออันดับสอง เอ่อ อันดับหนึ่งสนามบินของกาตาร์ เอ่อ อันดับสองสนามบินฮาเนดะ ยังไม่เปิดไม่ใช่เหรอ อ๋อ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 คือเขายังไม่เปิด ถึงเขายังไม่เปิดเนี่ยนะ แต่เขาเนี่ยรับต่อเครื่องไปอเมริกากันพรึบ <laughs> คือตัวประเทศเนี่ยคือเขี้ยวมหาเขี้ยวในการเดินทางเข้า อ๋อ แล้วก่อนหน้านี้ยังปิดสนิท แต่กับยังคงให้ต่อเครื่องบินได้ ก็ก็ดีครับ ถือว่าหัวกันยังหัวการค้าอยู่ ไม่เหมือนกับของไทยเนี่ย ช่วงก่อนที่จะเลิก Test and Go เนี่ยนะ แม้กระทั่งการต่อเครื่องเนี่ย เอาเป็นว่าเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาผ่อนคลายความเข้มงวดลงนิดนึงเอาตอนเดือนเมษาที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะยากมากๆในการมาต่อเครื่องในไทย แล้วก็สนามบินอันดับสาม สนามบินชางงีที่สิงคโปร์ เอ๊ะทำไมสามอันดับแรกนี้อยู่ในเอเชียทั้งนั้นเลย ครับ อันดับหนึ่งถึงสามพูดไปแล้ว อันดับหนึ่งฮามัสที่กาตาร์ อันดับสองเอ่อฮาเนดะ อันดับสามชางงีสิงคโปร์ อันดับสี่นาริตะ นาริตะได้ไงวะ เออ นาริตะเราก็เราเคย GoNoGuide ซีซั่นสี่ จริงๆเราไปญี่ปุ่นมาสามรอบแล้ว แต่ว่าเพิ่งลงนาริตะแค่รอบเดียวก็คือ GoNoGuide ซีซั่นสี่ตอนประมาณกลางปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดพอดี เราก็ไม่ได้รู้สึกว่านาริตะนี่คือ เออคือเขาจัดจากอะไรอ่ะ จัดถ้าจัดจากความหรูหรา ความใหญ่โตก็คงไม่ใช่นะ แต่คงจะหมายถึงเรื่องอื่นหรือเปล่า อันดับห้าอันนี้ยังไม่เคย อินชอนของเกาหลีใต้ อันดับหก อันนี้ก็ยังไม่เคย ปารีส ชานเดอโก อ่านถูกไหม อันดับเจ็ดก็ยังไม่เคย มิวนิก เอ่อ อันดับแปด อิสตันบูล ของตุรกี อันนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ จริงๆ ถ้าเป็นภาษาท้องถิ่นต้องอ่านว่า ตูคีเย อ่านถูกไหม <laughs> เพราะว่าตอนเราไปตุรกีเนี่ย พอเราพูดคำว่าตุรกีให้คนท้องถิ่นเขาฟังเนี่ย เขาไม่รู้เรื่อง หรือเทอร์คีตามอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องอีก เขาต้องบอกว่าตูคีเย แต่อันนี้ภาษาไทยเปลี่ยนใหม่เป็นตุรกี ก็อิสตันบูล airport เนี่ย ไปต่อเครื่องหลายรอบแล้วถือว่าใหญ่โตมาก แล้วก็การบริการก็ดีมากนะครับ จริงๆ น่าให้อันดับสองนะ คือมันคนละชั้นกับนาริตะเลยอะทำไมเป็นอันดับแปดล่ะ อันดับเก้าซูริก airport อ๋อ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เนี่ยเนี่ยเราเพิ่งจะรู้ตอนขากลับนะ ใครที่มีกำหนดขึ้นเครื่องและลงเครื่อง ลงเครื่องก็ได้ด้วยนะ ที่ซูริก airport เนี่ยมันมีส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่า ครับตรงชั้นสองอะที่ departure อะมันจะมี observation deck ก็คือเราสามารถเอาไอ้ boarding pass ของเราเนี่ยไปโชว์ให้เขาดูได้ทั้งทั้งขึ้นและลงเลยนะ ตอนลงก็ได้นะ ตอนลงเราไม่รู้ไง แล้วก็ไปอยู่ข้างนอกประตูแล้วเราก็ไม่ได้เข้าไง แต่ตอนวันที่เราจะขึ้นเครื่องอ่ะ เราเห็นจีเขาบังเอิญเห็น ก็คือเอา boarding pass โชว์เขาแล้วก็เข้า observation deck ได้นะ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าคนไม่มีตั๋วเครื่องบินเนี่ย ก็คือได้เฉพาะวันที่ขึ้นและวันที่ลงเท่านั้นนะ ฉะนั้นคนไม่มีตั๋วเครื่องบินต้องเสียคนละห้ายูโร ซึ่งซึ่งดีมาก ดีมาก ก็คือเห็นวิวแบบว่าเห็นเห็นเครื่องบินแบบจ่อๆเลยอ่ะ ก็คือต่างจากที่อื่นที่เขาอาจจะให้เรายืนดูจากนอกกระจกหรืออะไร หรือ หรือ ถึงจะมีเหมือนกันแต่ว่าก็ไกลๆใช่ไหมอันนี้อยู่ใกล้มาก แล้วก็อันดับสิบคันไซที่ญี่ปุ่นก็สนามบินใกล้ๆกับโอซาก้านะครับ ทีนี้อันดับส่วนตัวเฉพาะอันที่เคยไป เพราะว่าอันจากสิบอันดับนี้ที่เราเคยไปก็มีโตเกียว มี สิงคโปร์ มีนาริตะ มี อิสตันบูล ซูริก แล้วก็คันไซ ยกให้อิสตันบูลอันดับหนึ่ง แล้วก็สิงคโปร์อันดับสอง แล้วก็คันไซ แล้วอันดับสาม เอ่อฮาเนดะอันดับสี่นาริตะอันดับบ๊วย อันอันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็แค่สิบอันดับเองอ่ะที่จริงสนามบินที่เคยไปก็ยังมีอันอื่นอีกหลายที่นะ แต่สังเกตว่าสนามสิบ สิบอันดับนี้มีของเอ่อฝรั่งอยู่แค่ปารีส มิวนิก กับซูริกเท่านั้นเองแค่สามจากสิบเท่านั้นเองทำไมอ่ะเราว่ามันก็ดีออกทำไมจึงไม่ติดสิบอันดับแรก อ๋อก็ อย่างสนามบินสิงคโปร์ชางงีก็ได้รับรางวัลการบริการพนักงานสนามบินที่ดีที่สุดในโลก และการรับประทานอาหารที่สนามบินไม่ใช่บนเครื่องนะครับ ที่ดีที่สุดในโลก อิสตันบูลตุรเคีย ก็ได้รับรางวัลการช้อปปิ้งเป็นสนามบินที่เป็นมิตรกับครอบครัวมากที่สุด ใช่ มีจุดช้อปปิ้งเยอะมาก สนามบินโตเกียวฮาเนดะได้รับรางวัลสนามบินที่สะอาดที่สุด สนามบินภายในประเทศที่ดีที่สุด สนามบินที่ดีที่สุดในเอเชีย และสนามบินที่ดีที่สุดสำหรับผู้พิการ อ่า ใช่ใช่ก็ดีดีฮาเนดะดีเอ่อดีกว่านาริตะ แต่ว่ามันเล็กไปนิดนึง แล้วก็สนามบินในกรุงเอ่อคิงคาลิดในซาอุ ได้รับรางวัลสนามบินที่มีพัฒนาการมากที่สุดในโลก สนามบินโคเปนเฮเกนเดนมาร์กได้รับรางวัลการดำเนินการตรวจคนเข้าเมืองสนามบินที่ดีที่สุดในโลก ยังไงอะตมใจดีเหรอ สนามบินซูริกได้รับรางวัลการประมวลผลการรักษาความปลอดภัยสนามบินที่ดีที่สุดในโลก คือปลอดภัยที่สุด ส่วนสุวรรณภูมิร่วงลงจากอันดับ หกสิบหก ไป เจ็ดสิบเจ็ด ไม่ติดอันดับรางวัลประเภทใดๆเลย ครับ เราดูเรื่องสนามบินกันไปแล้ว ไทยเราในปี สองพันยี่สิบสอง ได้อันดับ เจ็ดสิบเจ็ด มาดูอันดับอื่นของไทยในระดับโลกกันบ้าง อันนี้คือ คือเพื่อนๆก็ดูเอาละกันว่ามัน มันน่าจะเป็นจริงไหมในแต่ละอย่าง พูดถึงหมวดการท่องเที่ยว ไทยเราได้อันดับสี่ สถานที่ท่องเที่ยวของโลก ขนาดนั้นเลย ถ้าถ้าตัวธรรมชาติน่ะใช่ แต่ถ้าตัวบริหารจัดการน่ะไม่น่าจะใช่ แต่เป็นว่าเราโชคดีที่มีธรรมชาติที่หลากหลายแล้วก็ดี แต่ถ้าเรามีคนจัดการที่ดีกว่านี้ เราน่าจะ มีความสุขในการท่องเที่ยวมากกว่านี้ เมื่อกี้อันดับสี่ใช่ไหมครับ อันดับหนึ่งจุดหมายปลายทางยอดนิยมในอาเซียน อ่าก็เป็นประเทศที่อยู่ ทำเลดีนะอยู่ตรงกลางของภูมิภาคเลยฉะนั้นก็ใครจะไปใครจะมาผ่านไทยหมดถือว่าเราโชคดีเรื่องนี้อันดับหกประเทศที่สวยงามที่สุดในโลก อันนี้เขามีผู้ชื่อคนจัดอันดับด้วยนะเออ ก็ อันดับอะไรเนี่ย อันดับห้าสิบร้านเออหมายถึงว่าชื่อร้านเนี่ยนะ ติดอันดับห้าสิบร้านอาหารในเอเชีย ก็ดีแต่เราพูดถึงประเทศไม่ใช่หรือ ส่วนเศรษฐกิจก็ขอพูดแค่บางอันนะครับอันดับสิบประเทศที่เหมาะแก่การเริ่มธุรกิจ อันดับ B Triple B plus ความน่าเชื่อถือของประเทศ เอ่อ Triple B plus นี่ก็มันก็ต้องมี Triple A เอ่อก็ถือว่ากลางๆนะนี่ครับคุณภาพชีวิต อันดับหนึ่งประเทศในเอเชียที่เหมาะกับการเกษียณ อันนี้อาจจะใช่ก็ได้เพราะว่าโดยรวมแล้วคืออ่าค่าใช้จ่ายที่ยังคงถูกอยู่ แล้วก็มีส่วนของคนทำงานบริการที่พร้อมจะทำงานการบริการในการดูแลผู้สูงอายุอันนี้ก็ดี แต่จริงๆบางทีก็ไปมองแต่มุมนั้นอย่างเดียวว่าต้องมามีให้เอ่ออะไรนะต้องมามีคนคอยดูแลหรืออะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ใช่บางทีเขาก็อาจจะ ดูแลตัวเองได้อยู่แล้วแต่ว่าหาประเทศที่แบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเนี่ยอยู่ในประเทศตัวเองอาจจะเป็นคนทำงานธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่าพอ ด้วยค่าเงินที่ต่างกันก็เอาเงินหอบเงินมาใช้จ่ายในประเทศนี้ก็เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรเงินก้อนเดียวกันของเขาอาจจะได้แค่ห้องห้องนึงแต่ว่ามาซื้อของเราอาจจะได้บ้านทั้งหลังพร้อมที่ดินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า อันดับคุณภาพชีวิตเนี่ยน่าจะมีอันดับของคุณภาพชีวิตคนในประเทศด้วยนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าได้อันดับไหนอันนี้จะเอามาเฉพาะอันที่เด่นๆหรือเปล่าเนี่ยเอ่อประเทศหมายถึงว่าอันดับคุณภาพชีวิตของคนในประเทศเนี่ย ไม่เห็นมีโผล่มาเลยเอ่อ อันนี้คือโพสต์นี้เป็นของทางหน่วยงานเองเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านสาธารณสุขอันดับสี่การรับมือกับโควิด สิบเก้า ก็ถ้าก็ก็ถือว่าตัวเลขที่เอ่อเรื่องของการติดเชื้อกับเสียชีวิตของโควิด สิบเก้า เนี่ยเราไม่สูงแต่ว่า ถ้าก็ต้องมาดูวิธีการด้วยหรือเปล่าว่าที่ผ่านมาใช้วิธีการอะไร ในการรับมือถ้าเป็นแบบว่ารับมือได้ดีแต่ว่าเศรษฐกิจพังพินาศไปเยอะแยะเนี่ยอันนี้คือยังสมควรได้อันดับสี่อยู่หรือเปล่า แล้วก็อันดับอันนี้อันดับห้าความมั่นคงด้านสุขภาพอันนี้ที่ยังคลุมเครือมั่นคงอย่างไรถ้าหมายถึงว่ามีสมุนไพรมีอาหารที่ ดีต่อสุขภาพอันนี้ใช่ แต่ถ้าหมายถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลของคนในประเทศก็ต้องมาแยกว่า คนมีเงินหรือหรือคนธรรมดาหรือคนที่ไม่มีที่มีเงินน้อย อันนี้ความมั่นคงทางการรักษาก็จะต่างกัน อ๋อแต่ถ้าเกิดหมายถึงนโยบายประกันสุขภาพถ้วนหน้าบัตรทองอะไรพวกนี้คือใช่ในส่วนที่ค่อนข้างเด่น แต่ว่ามันเป็นนโยบายที่มีมานานแล้ว ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในยุคนี้ ครับ อันนี้ก็รวมเอามาเฉพาะอันที่ เราพอจะรู้เรื่องบ้างนะครับ ก็ตอนนี้คือขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่ามองว่าการจัดอันดับตรงนี้สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ ที่แน่ๆเขามีอ้างอิงมาแล้วว่าใครเป็นคนจัดอันดับให้เรา ฉะนั้นก็คงจะน่าเชื่อถืออยู่นะครับ ตอนนี้ก็คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ